อันนี้น้องธันวานะครับ ลูกสาว SK520 นะครับ อายุตอนนี้ประมาณ 9 เดือนนะครับนี่ สูงประมาณ 125 ถึง 130 นะครับ อันนี้ จาก ขอบนี้นะครับ 105 เซนติเมตรนะครับนี่ขึ้นมาอีก เชื่องเชื่องนะครับนี่ หนังคอย่นย่นนะครับ นี่ก็เป็นก้อนเกลือแร่นะครับ อันนี้เราเลือกใช้ของ KNC นะครับ หรือ KNZ นะครับ ช่วยเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับ ทาง ผู้ผลิตแจ้งว่ามีซีลีเนียมนะครับ ช่วยระบบสืบพันธุ์นะครับ เราก็เลย เลือกมาใช้นะครับ มีหลาย ยี่ห้อหลายแบบนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับ ให้เหมาะสม กับวัวของ เรานะครับ ว่าจะใช้แบบไหนอะไรเงี้ยครับ นี่กำลังเลียอยู่เลย ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ